นะครับสรุปเหมืองทองอัคราเราไม่ได้แพ้คดีนะฮะนี่ควรจะรู้ความจริงนะครับ อันที่สองนะครับ จ่าย สี่หมื่น ล้านก็ไม่มีการจ่ายนะเป็นเพียงการโจมตีนะผลประโยชน์ของนักการเมืองและพรรคการเมืองเพื่อมีเป้าหมายในการโจมตีพลเอกประยุทธ์ก็แค่นั้นเอง นะครับแล้วก็อาชญาบัตรที่บอกว่าโอ๊ยไปแลกเขาอนุญาตตั้ง สี่แสนไร่ นะครับมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพื่อแลกไม่ถูกฟ้องจริงไหมไม่ใช่ฮะเป็นเรื่องของการสำรวจ นะครับสำรวจก่อนต้องใช้เวลาอีกนานอีกห้าปีอย่างต่ำนะครับนี่คือความจริงฮะเรื่องเหมืองทองอัครานะครับเรื่องอาชญาบัตรที่เกิดขึ้นนะต้องใช้เวลาอีกนานไหมอีกนานนะเรื่องนี้ก็ใช้เป็นประเด็นในการโจมตีคำโกหกที่เกิดขึ้นซ้ำๆก็อย่าไปเชื่อนะฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจที่เป็นข่าวฮือฮามาอยู่พ่วงพักหนึ่งเรื่องของอาชญาบัตรเหมืองทอง เหมืองแร่อัครา ที่จู่ๆขึ้นมา เกิดขึ้นมา สองแสน ไร่กระทรวงอุตสาหกรรมโต้แลกข้อพิพาท นะครับก็ปรากฏว่ามีรายงานอย่างเป็นทางการและมีหนังสือเอกสารว่อนนะฮะกระทรวงอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์อนุญาตให้ อาชญาบัตรเหมืองแร่นะครับอัคราเพิ่มอีก สองแสน ไร่กระทรวงอุตสาหกรรมยันไม่เกี่ยวข้องนะครับการต่อรองข้อพิพาทเป็นคนละจุดกัน นะครับจากกรณีที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่ขออนุญาตให้บริษัท อัครานะครับยื่นคำร้องอาชญาบัตรพิเศษนะครับแร่ ยี่สิบสี่ คำร้องตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเนื้อที่ สองแสนแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ ในพื้นที่อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโดยประกาศเมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการเอื้อประโยชน์แลกกับ การถูกฟ้องร้องนะกรณีที่พลเอกประยุทธ์นะจันทร์โอชาได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองทองซึ่งมีมูลค่าความเสียหายกว่า สามหมื่น ล้านบาทนั้น วันที่ สิบสอง กันยายนนะครับนายวิษณุทัพเที่ยงอธิบดีกรมอุตสาหกรรมนะครับพื้นฐาน และ การเหมืองแร่หรือกพรนะครับได้เปิดเผยถึงการประกาศของอาชญาบัตรเหมืองแร่ทองคำ บริษัทอัครานะครับว่าเป็นบริษัท คำขอค้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่อัคราเคยยื่นคำร้องขออาชญาอาชญาบัตรเหมืองแร่ทองคำ และเงิน ให้กรมพิจารณาแล้วแต่กรมไม่ได้อนุญาตให้สำรวจในครั้งนั้นจำนวน ยี่สิบสี่ คำขอนะครับครอบคลุมพื้นที่ตำบลวังโป่งวังหิน ซับเปิบหางดงหายดงนะครับแล้วก็วังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับขนาดพื้นที่ สองแสน กว่าไร่นะครับกระทั่งผ่านมาแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด ปี จนวันนี้อัคราได้ยื่นคำขอใหม่อีกครั้ง จากภาครัฐมีนโยบายบริหารจัดการแร่ทองคำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้พระราชบัญญัติเหมืองแร่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้นะครับ เป็นคนละแปลงกับที่มีข้อพิพาทนะครับกับอัคราจึงไม่ได้เป็นการอนุญาตให้อัครากลับมาเปิดดำเนินการ กิจการใน แปลงที่อยู่ในระหว่างกระบวนการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการตามที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตแต่อย่างใด นะครับเรื่องนี้เป็นคำขอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่กรมพิจารณาแล้วแต่ไม่ได้อนุญาตให้สำรวจ นะครับ และอัคราก็ไม่ได้เดินเรื่องเพื่อให้ขอทบทวนอีกนานทั้งหมด สิบเจ็ด ปี จนถึงวันนี้อัครายื่นขอมาใหม่ เพราะเข้าใจว่าอัคราเห็นว่าภาครัฐมีนโยบาย บริหารจัดการเหมืองแร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วจึงทำเรื่องขอพิจารณาอีกครั้งโดยล่าสุด อยู่ระหว่างส่งเรื่อง เข้ามาให้กรมพิจารณากรมยังไม่ได้รับเรื่องยืนยันเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการอนุญาตแต่อย่างใดซึ่งหากมีเรื่องนี้เข้ามาก็จะพิจารณาตามกระบวนการและหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามกฎหมายเช่นมีแผนการดำเนินการสำรวจแร่ถูกต้องหรือไม่ นะครับรายละเอียดต่างๆครบถ้วนหรือไม่โดยเฉพาะการดูแลพื้นที่ฟื้นฟู นะครับหลังการสำรวจถูกครบถ้วนภายในระยะเวลาระยะเวลาห้าปี ที่กฎหมายกำหนดนะนี่คือคำชี้แจงของภาครัฐ เรื่องเหมืองทองอัคราประการแรก นะฮะที่หุ้นส่วนต้องรู้ว่ามีการฟ้องร้องที่อนุญาโตตุลาการแล้วเนี่ย ไทยแพ้หรือยัง สรุปไทยไม่แพ้บอกมีการไทยเสียเงินไปหรือยัง สี่หมื่น ล้านไม่มีอะไม่ไทยไม่ได้เสียเงิน สี่หมื่น ลงหมื่นล้านอะไรทั้งนั้นเป็นข่าวโกหก นะครับ ประการต่อมานะครับในประการที่สามตอนนี้เรื่องอาชญาบัตรอาชญาบัตรคืออะไรบางคนเข้าใจว่าอาชญาบัตรคือใบอนุญาตให้เข้าไปทำเหมืองแร่เหมืองทองได้เลยไม่ใช่นะฮะ อาชญาบัตรคือใบเพื่อที่จะเข้าไปทำการสำรวจ จุดที่เกิดเหตุ กับจุด สองแสน ไร่เนี่ยที่ทำใหม่เนี่ยจุดเดียวกันไหมคนละจุดคนละพื้นที่ นะครับ และเขาบอกว่ามีการต่อรองกันหรือเปล่ามีการโน่นนี่นั่นซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วว่านะครับวิธีการแก้ไขเรื่องเหมืองทองอัคราให้ไปทำการเจรจา เขาต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทย นะครับเรื่องของอนุญาโตตุลาการเป็นเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องของสิทธิในอาณาเขต นะเรื่องของการเหมืองทองจะให้ไม่ให้เป็นสิทธิในอาณาเขตของไทย นะครับอนุญาโตตุลาการจะมาใช้สิทธินอกอาณาเขตได้ไหมไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เราควรรู้ นะครับ เขาไปเรียกร้องเนี่ยเขามีสิทธิ์เรียกร้องไหมเขามีสิทธิ์เรียกร้องนะครับอัคราเขาไปทำประกันไว้กับบริษัททำประกันภัยซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นบริษัทประกันภัยได้จ่ายให้กับอัคราไปเรียบร้อยแล้ว ในข้อเรียกร้องที่เข้าไปร้องอนุญาโตตุลาการซึ่งเป็นประเทศออสคืออัคราก็เป็นประเทศออสเตรเลีย <coughs> นะครับเขาเจรจาขอบอกว่าขอให้เจรจากันและกลับมาทำใหม่ได้ไหมนะครับผมก็เรียนว่าในตอนนั้นในปี ประมาณหกปีที่แล้ว ผมก็บอกว่าตอนนั้นประชาชนได้รับความเดือดร้อนมาก พิษของไซยาไนด์หรือสารหนูเนี่ยได้รับผลกระทบ <coughs> จากกรณีของเหมืองทอง นะครับแล้วก็มีการพิสูจน์แล้วพอได้ผลกระทบก็มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ระงับพลเอกประยุทธ์ก็ใช้วาทกรรมที่ชื่อว่าผมจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวจึงมีคำสั่งปิด เมื่อมีการฟ้องร้องขึ้นมาฝ่ายค้านนะเอาประเด็นนี้มาโจมตีก็พลเอกประยุทธ์ก็รับผิดชอบไปสิ สี่หมื่นล้านแพ้ไปแล้วสรุปมันยังไม่แพ้ นะครับและผมเรียนไว้ก่อนหน้านี้ในเชิงงานสังเคราะห์ว่าควรจะไปทำการเจรจานะครับเจรจาดูว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมแล้วฟังเงื่อนไขข้อเจรจาที่ออกมาก็คือว่าเนี่ยนะเขามีพื้นที่ใหม่ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเขาขอสำรวจได้ไหมเป็นหุ้นส่วนให้สำรวจไหม นะฮะเรามีแต่ได้กับได้แล้วก็เราก็ได้ค่าภาคหลวงค่าสัมปทานเขาทำรูปแบบใหม่ไม่ให้มีผลกระทบกับประชาชนเริ่มต้นมันต้องอะไรทำการสำรวจก่อน ก็รัฐบาลก็ให้สำรวจ ผิดปกติไหมก็ไม่ผิดปกติ นะครับใช้เวลากี่ปีในการสำรวจห้าปีอีกนานไหมอีกนานถึงเวลานั้นยังไงเปลี่ยนรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้ว <coughs> แค่นั้นนะ นะครับ คนเข้าใจว่าอาชญาบัตรคือการที่จะให้อนุญาตเลยไปขุดเหมืองแร่เลยไม่ใช่ฮะ ไปขุดไอไปสำรวจสำรวจเสร็จก็ต้องเก็บไว้อย่างเดิม นะครับพอสำรวจเสร็จไม่เจอเนี่ยก็ต้องเก็บไว้อย่างเดิมถือสำรวจเจอต้องมาขออนุญาตขุดอีก <coughs> นะครับไม่ง่ายแล้วก็ต้องมีหลักเกณฑ์เนี่ยต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเจ้าที่ต้องไปสำรวจคือเริ่มต้นใหม่อ่ะ set zero ว่าง่ายๆ นะครับโดยมีหลักอะไรจะต้องไม่มีผลกระทบต่อประชาชน เพราะการปิดเหมืองทองคราวที่แล้วเนี่ย เป็นเรื่องเพราะเกิดมาจากผลกระทบที่เกิดจากประชาชน นะครับประชาชนได้รับผลกระทบประเทศได้รับความเสียหายนะครับได้ค่าไม่พอคุ้มค่าภาคหลวงคือเอาทองไปแล้วจ่ายเงินให้เราน้อยไม่คุ้มคราวนี้เราต้องได้มากกว่าเดิมประการแรกสองต้องไม่กระทบของประชาชนมีสองหลักที่สำคัญ นะครับสรุปเหมืองทองอัคราเราไม่ได้แพ้คดีนะฮะนี่ควรจะรู้ความจริงนะครับ อันที่สองนะครับ จ่าย สี่หมื่น ล้านก็ไม่มีการจ่ายนะเป็นเพียงการโจมตีนะผลประโยชน์ของนักการเมืองและพรรคการเมืองเพื่อมีเป้าหมายในการโจมตีพลเอกประยุทธ์ก็แค่นั้นเอง นะครับแล้วก็อาชญาบัตรที่บอกว่าโอ๊ยไปแลกเขาอนุญาตตั้ง สี่แสนไร่ นะครับมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพื่อแลกไม่ถูกฟ้องจริงไหมไม่ใช่ฮะเป็นเรื่องของการสำรวจ นะครับสำรวจก่อนต้องใช้เวลาอีกนานอีกห้าปีอย่างต่ำนะครับนี่คือความจริงฮะเรื่องเหมืองทองอัครานะครับเรื่องอาชญาบัตรที่เกิดขึ้นนะต้องใช้เวลาอีกนานไหมอีกนานนะเรื่องนี้ก็ใช้ไม่ประเด็นในการโจมตีคำโกหกที่เกิดขึ้นซ้ำๆก็อย่าไปเชื่อนะฮะ วิธีการเอาชนะคำโกหกด้วยการพูดความจริง นะความจริงมีสิ่งเดียวฮะ ความจริงมีสิ่งเดียวความจริงจะอยู่มั่นคงถาวรตลอดไปวิธีการเอาชนะความจริงก็คือพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน